หลายๆท่านนะครับขี่รถเป็นอย่างเดียวนะครับไม่เคยเช็คฝาหม้อน้ำเลยรีบเช็คนะครับก่อนที่หม้อน้ำของเราจะพังนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีเช็คฝาหม้อน้ำง่ายๆนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้วิธีการเช็คฝาหม้อน้ำนะครับว่าเสียหรือว่าไม่เสียนะครับผมฝาหม้อน้ำตัวนี้นะครับก็สำคัญต่อหม้อน้ำของเรามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับหม้อน้ำก็จะทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็จะเกิดไอน้ำนะครับขึ้นมานะครับพอเกิดไอน้ำขึ้นมามากๆนะครับ ไอน้ำตัวนี้นะครับก็จะ ออก ท่อระบายตัวนี้นะครับเข้าไปหาตัว หม้อพักน้ำตัวนู้นนะครับ พอหม้อน้ำของเราแห้งนะครับต้องการใช้น้ำนะครับตัวหม้อน้ำตัวนี้นะครับก็จะดึงน้ำกลับเข้ามานะครับเพื่อใช้งานในหม้อน้ำนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเช็คง่ายๆเลยครับดูที่ตัวฝาหม้อน้ำนะครับถ้าเกิดว่าฝาหม้อน้ำนะครับที่ยังใช้ได้ดีนะครับให้เราใช้มือกดลงไปนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นสปริงครับแบบนี้ เราใช้มือกดลงไปได้นะครับ ลักษณะทำงานแบบนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ใช้นิ้วโป้กดลงไปแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอันที่เสียใช้งานไม่ได้เขาก็จะแข็งนะครับสปริงเขาจะแข็งเราจะใช้นิ้วโป้กดไม่ลงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสปริงตัวนี้เสียนะครับ เวลาหม้อน้ำของเราร้อนนะครับจัดๆนะครับผมน้ำมันก็จะไม่ระบายออกท่อตัวนี้นะครับ พอน้ำไม่ระบายออกท่อตัวนี้นะครับเกิดความร้อนสะสมมากๆนะครับอาจทำให้หม้อน้ำของเรารั่วหรือว่าถึงขั้นหม้อน้ำระเบิดได้แบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็ควรต้องรีบตรวจเช็คนะครับเป็นประจำนะครับ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าใครเช็คบ่อยๆนะครับก็เป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับก็ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ควรเช็คในขณะที่หม้อน้ำเย็นนะครับไม่ควรเช็คตอนที่หม้อน้ำร้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เป็นวิธีการตรวจเช็คฝาหม้อน้ำว่าใช้งานได้หรือไม่ได้แบบง่ายๆนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมวิธีการเช็คสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ